คริสติน ลากาดประธานธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB นะคะกล่าวกับทาง CNBC ระหว่างเข้าร่วมการประชุม World Economic Forum ที่เมืองดาวอสว่าการที่ทรัมป์ไม่ได้กำหนดภาษีแบบครอบคลุมในวันแรกของการดำรงตำแหน่งถือเป็นวิธีการที่ชาญฉลาดมากๆเพราะภาษีที่ครอบคลุมทั้งหมดอาจจะไม่ได้นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่คาดหวังเสมอไปและเธอเองก็คาดการณ์ว่าภาษีของทรัมป์จะเป็นแบบเฉพาะเจาะจงแล้วก็มุ่งเน้นมากขึ้นซึ่งจากการคาดการณ์ของลากาดนะคะเธอย้ำว่าสิ่งที่ยุโรปต้องทำในตอนนี้ก็คือการเตรียมความพร้อมและการคาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพื่อที่จะสามารถตอบสนองกลับได้ทั้งนี้ในการกล่าวสุนทรพจน์หลังเข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาขู่ที่จะปรับขึ้นภาษีต่อสินค้านำเข้าจากยุโรปโดยมีการกล่าวว่าที่ผ่านมายุโรปปฏิบัติต่อเราอย่างแย่มากดังนั้นพวกเขาจะต้องถูกเรียกเก็บภาษีในประเด็นนี้ทางลากาดนะคะระบุว่าสมมติฐานของทรัมป์ที่จะลดการนำเข้าจากยุโรปผ่านมาตรการภาษีมันยังเป็นเรื่องที่มีคำถามอยู่เพราะตลาดแรงงานสหรัฐมีอัตราการว่างงานต่ำเท่ากับใช้ศักยภาพในการผลิตเกือบเต็มที่แล้วดังนั้นการผลิตในประเทศเพิ่มขึ้นเพื่อไม่ให้ต้องนำเข้าสินค้าหรือว่านำเข้าสินค้าในราคาที่สูงมากมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาในการตัดสินใจ ด้านวาลดิส ดอมบอฟสกิสนะคะเป็นกรรมาธิการด้านเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปบอกว่าหากผลประโยชน์ด้านเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปจำเป็นจะต้องได้รับการปกป้องสหภาพยุโรปเองก็พร้อมที่จะตอบโต้กลับอย่างสมเหตุสมผลเหมือนกันค่ะ